ร้านข้าวซอยที่อยู่ที่มัณฑะเลย์นะครับ ก็ร้านแบบนี้มีขายอยู่ทั่วไป ก็เขาเอาเส้นมาแล้วก็ตัดไก่ตัดอะไรใส่ไปนะครับ ดูเตาข้างล่างก่อนเลยครับ เตาก็เป็นเตาแบบ อย่างนี้นะ ขึ้นมาปุ๊บก็เป็นใบตองนะครับ ตบท้ายด้วย ทำอยู่ข้างบนแล้วก็ซื้อแล้วก็นั่งกิน หน้าบ้านอย่างนี้นะครับบรรยากาศ สุดยอดครับ นี่เขากำลังคนนี้เขาทำใส่ถุงนะครับ
ရိုက်တယ်လေအဲအော်ဘက်ဒီအော်ဘက်အောင်ဖြစ်သွားတော့
แล้วก็ ล้างจานก็ล้างกันอยู่ข้างหลังเลยครับ
ဒီလိုမှလိုက်တော့လည်းရှုံးတယ်တော့မဟုတ်
Thank you. อ๋อ เป็นน้ำ อ๋อ เป็นอย่างนี้ครับ เป็นคล้ายๆกับ แป้งเหนียวๆใส่ลงไป อ๋อ ปรุงรส โอ้ น่ากินครับ น่ากินครับ แหม ได้ผมกินมาแล้วนะครับ เที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับ ก็